อ่ะเทคนิคที่ครูพีชใช้นะเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเทรดตามเทรนด์นะครับ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ดูเทรนด์อย่างง่ายที่สุดเนี่ยที่ครูพีชชอบก็คือเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ โดยเฉพาะเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังเปิดไม่เป็นนะ เราเข้ามาที่ Indicator พิมพ์ว่า อี เอ็ม เอ เว้นวรรคแล้วก็ cross แล้วก็เว้นวรรคห้าสิบ slash สองร้อย แบบนี้นะครับ มันก็จะได้เส้น สอง เส้นนี้มา แต่สำหรับเทคนิคเนี้ยเราจะใช้แค่เส้นเดียว เพราะฉะนั้นเราเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็เราปิดไอตัวเส้น ห้าสิบ ไป เส้น ห้าสิบ คือเส้นสีแดง โอเคนะ แล้วก็กดตกลง เห็นไหม เราก็จะได้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ละ อันนี้เป็นเทคนิคการเทรดแบบ scalping นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ที่แบบ อ่าไม่มีประสบการณ์นะ อาจจะต้องระวังกับเทคนิคนี้นะ ดูไว้แล้วกันว่าครูพีชใช้เทคนิคนี้แล้วมันเทรดได้ผลบ่อย แล้วก็ที่สำคัญมันไม่งงแนวโน้มนะว่าเราจะต้องเทรดหน้าไหน โอเคปะมาเริ่มกันเลยอย่างแรกเลย ถ้ากราฟเนี่ยไอตัวกราฟเนี่ยอยู่ด้านล่างเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย เห็นปะอันนี้เขาเรียกว่าอยู่ล่างนะครับ อยู่ล่างเห็นปะส่วนอันเนี้ยเรียกว่าอยู่บน โอเคไหม เราแยกออกแล้วนะ อันนี้คือเรียกว่าอยู่กราฟอยู่บน ส่วนอันเนี้ยเรียกว่ากราฟอยู่ล่าง ถ้ากราฟอยู่ล่างนะครับ เราจะมองว่าแนวโน้มตอนนั้นอะเป็น downtrend ก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย time frame time frame ที่ครูพีแนะนำเนี่ย แนะนำให้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันจะไม่นานไป แล้วก็ไม่สั้นไป แล้วก็เป็น time frame ที่พอเริ่มที่จะมีความแม่นยำค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับ โอเคปะทีนี้เนี่ย อันดับแรกนะครับ เวลาเราที่เราจะเข้าซื้อเนี่ย เราหยิบไอ้เครื่องมือตัวนี้ขึ้นมา เครื่องมือที่เรียกว่าเส้นแนวโน้มนะครับ ตัวแรกตัวเนี้ยนะครับ ที่อยู่บรรทัดที่สองเนี่ย เส้นแนวโน้มนะครับ เรามารอตีนะครับ รอ รอตีแบบไหน คือรอตี low นะครับ รอตี swing low swing low คือยังไง ถ้าอย่างเงี้ย มันไหลลงมาอย่างเงี้ย เราตีอะไรไม่ได้ถูกไหม เราตีอะไรไม่ได้ เราตี swing low คือ swing low คือเป็นลักษณะแบบนี้ อย่างเงี้ย low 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 เนี่ย เรารอ เรารอตีแค่ส่วนด้านล่างเนี่ยนะ ส่วนด้านบนมันจะเป็นยังไงช่างมัน มันจะยุบ มันจะขึ้น มันจะยังไงช่างมัน แต่เราเน้นแค่จุด low ที่มันสัมผัส ยิ่งสัมผัสได้เยอะจุดมากเท่าไหร่ ยิ่งโอกาสที่มัน อ่า จะเป็น downtrend ลงบาร์เนี่ย จะยิ่งสูงมากเท่านั้นครับ ถ้าเนี่ยสัมผัสแบบเนี้ย เนี่ยสัมผัสสวยๆแบบเนี้ย แต่ถ้าสัมผัสไม่สวยคือยังไง อ่ะ เดี๋ยวกูพีทให้ดูในกราฟจริงๆแล้วกัน อย่างตรงเนี้ยนะครับ พอราคาต่ำกว่าเส้นปุ๊บ เรารอเลย เรารอตี low เห็นปะ อันนี้คือ low ครั้งที่หนึ่ง อันนี้คือ low ครั้งที่สอง อันนี้คือ low ครั้งที่สามนะครับ แล้วก็มีแบบชุดที่มัน อันเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนแบบตลาดมันผันผวน อาจจะมีข่าวหรือทองคำมันดึงให้มันสวิงหรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะไม่ ไม่ได้สวยมากนะครับ แต่เราก็พอกะกะได้ว่า เฮ้ย low ที่เราตีมาสามครั้งเนี่ย มันอยู่ที่เส้นนี้ เห็นปะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย เราเข้าเทรดตอนที่มันหลุด หลุด low เลย หลุด low นะครับ เข้าเทรดตรงที่มันหลุดในเส้นสีเหลืองเนี่ย หลุดเทรนเขาเรียกว่าหลุดเทรนไม่ไม่ใช่หลุด low พูดผิดนะครับ หลุดเทรนนะครับ เราทำการเข้าซื้อแบบ short นะครับ ถูกปะเข้า short ก็คือเข้าในเทรนขาลงนะครับ แล้ว เอส แอล ยังไง เอส แอล ง่ายๆนะครับ เรา เอส แอล ได้ สอง จุดจะ เอส แอล สำหรับมือใหม่เอาแบบง่ายๆดีกว่า จะได้ไม่ต้องจำเยอะ เอาให้เหนือตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย โอเคไหม เอาให้เหนือตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ แล้วก็วิธีการ ที พี เนี่ยครับ เรามา ที พี ที่สวิงแรก สวิงที่หนึ่ง ก็คือ ที พี ตรงนี้ ส่วนเวลาที่จะ ที พี นะครับ เรามา ที พี ที่บริเวณตรงไส้เทียนได้เลยนะครับ ที พี ที่บริเวณไส้เทียนได้เลยนะครับ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ ว่าทำไมถึงไม่ ที พี ที่ตรงเนื้อเทียนนะครับ เนื้อเทียนคือตรงนี้นะครับ ถ้าเราเล่นกลยุทธ์นี้เราสามารถ ที พี ที่บริเวณไส้เทียนได้เลยนะครับ มันมีเหตุผลอยู่นะครับ ซึ่งครูพีชสอนไว้ในคอร์ส Full Time Trader แต่ถ้าพวกเราเนี่ยยังไม่เคยเรียนคอร์ส Full Time Trader เนี่ย หรือยังไม่ได้ตัดสินใจเรียนเนี่ย ก็เรียนรู้ความรู้ฟรีๆบนหน้าเพจไปได้นะครับ เนี่ย อย่างตรงนี้เห็นป่ะ เอส แอล ก็คือเหนือเส้น สองร้อย ที พี ที่ low แรก โอเคไหม เห็นไหมราคามันก็ไหลลงมาปุ๊บเนี่ย อันนี้คือหน้าตาของกราฟที่เราต้องการก็คือจะลงมาแบบนี้ เห็นปะลงมาตุ๊บแบบนี้ เห็นไหมก็ตรงนี้ก็ ที พี ไปโดยแบบ เห็นไหมสวยๆเลย เห็นไหมว่าเราได้ risk reward ที่ได้เปรียบด้วย risk reward ประมาณสองนะครับ ถ้าเป็นหน้าตาของ setup อย่างเงี้ยถึงถึงถึงมันถึงจะน่าเล่นนะครับ แล้วก็ระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้ได้กำไรนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ เห็นปะถ้าเรามาสังเกตดีๆอ่ะในทุกๆจุดนะครับ มันจะมีทำการเป็น form เป็น swing low ตลอดนะครับ เห็นปะอันนี้ก็ low แรกเห็นไหมอันนี้ low ที่สอง แต่เนี่ย ถ้าพวกเราเห็นแบบฟอร์มสั้นๆอย่างเงี้ย มันจะไม่น่าเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการดูว่า เฮ้ย ไอชุดเนี้ยมันไม่น่าเล่น แต่ชุดเนี้ยน่าเล่นนะครับ ชุดเนี้ยมันสั้นเห็นปะมันสั้นคือมันแบบ ถ้าเราเทรดบ่อยๆ เราจะเริ่มรู้ว่า เอ้ย ตรงไหนมันพอใช้ได้ แต่เราก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือหลุดตรงนี้ ซึ่งถ้าถามว่าตรงนี้เล่นได้ไหมครูพีทถ้าเราเข้าตรงนี้ใช่ปะเข้าตรงนี้ปุ๊บ เราต้อง เอส แอล ตรงไหน เราต้อง เอส แอล ตรงนี้นะครับ แล้วเราต้อง ที พี ตรงไหนครับ ที พี ตรงสวิงไอตัว swing low แรก ซึ่งเป็นไงครับ อาร์ อาร์ มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นปะฝั่งแดงเนี่ยติดลบเยอะมากเลย แต่ฝั่งสีเขียวเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราต้องลองลากไอตัว อาร์ อาร์ นี้ดูนะครับว่า เอ้ยไอจุดที่มันเล่นเนี่ยมันเล่นได้ไหมโอเคไหมถ้ามันออกมาเป็นหน้าตาแบบเนี้ยมันเล่นไม่ได้โอเคนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราต้องผ่านมันไป แล้วเราก็มาเจอตรงนี้อีก ตรงนี้เป็นไงหน้าตาอันนี้ swing low แรกเห็นไหมอันนี้สองเนี่ย เราก็กะกะเอาสามสี่เนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บเมื่อไหร่เสร็จเราถูกไหมถ้าหลุดปุ๊บเราทำการทำไงเข้า short เอส แอล ตรงไหน เอส แอล เหนือเส้นตรงนี้ เราก็กะกะเอานะครับกะกะเอาจริงๆความรู้มันต้องใช้ประกอบหลายๆส่วนนะ อย่างเช่นตรงนี้เป็นกรอบจะลึก อันนี้ครูพีชสอนไว้ในคอร์สนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดึงให้มันเหนือตรงนี้นะครับ อันนี้ลึกนะ เอาของเราคร่าวๆ เอาให้เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ แล้วก็ ที พี ที่ low ตรงนี้ เห็นไหมว่าเนี่ยหน้าตาของ setup มันจะก็จะแบบค่อนข้างจะน่าเกลียดเห็นปะมันก็ก็เล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะต้องรอชุดที่มันหน้าตาสวยๆกว่านี้อ่ะตรงนี้เราก็ไม่ไม่ได้เล่นนะครับอ่ะอย่างตรงนี้นะครับ low นี้ low แรกใช่ปะเนี่ยเราก็ลากมาเห็นปะ low แรกปุ๊บสัมผัสตรงนี้สัมผัสตรงนี้สัมผัสตรงนี้แล้วก็หลุดตรงนี้ถูกปะพอหลุดตรงนี้แล้วทำไงเข้า short ถูกไหมครับ เข้า short แล้วก็มี เอส แอล อยู่บริเวณเหนือเส้นถูกไหมแล้วก็ ที พี ที่ตรงสวิงใช่ปะ ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเราเริ่มได้หน้าตา setup ที่มันเป็นไง พอจะเล่นได้แล้วเห็นไหมครับ เป็นไง ตรงนี้ก็เป็นไงครับ เห็นไหมมีการเจ้ามีทำการสะบัดด้วยเห็นไหมสะบัดคือถ้าเราตั้ง ถ้าถ้าเราตั้งอ่า เอส แอล ที่ตรงนี้ก็เสร็จเห็นไหมครับ เจ้ามีสะบัดกินก่อนแล้วค่อยลงมาเห็นไหมแล้วไม่ยอมให้ ที พี ด้วยเห็นไหมครับ แต่สิ่งที่ครูพีทบอกเนี่ยเห็นไหมมันสามารถป้องกันการสะบัดของเจ้าได้เห็นปะตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ครูพีททดลองมาให้พวกเราเนี่ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอเคแล้วนะครับในการที่จะเล่น setup แบบนี้เห็นปะราคาไหลลงมาปุ๊บมันไม่ ที พี เห็นไหมครับมันขาดอีกนิดนึงมันไม่ ที พี ถ้าเราตั้ง ที พี ตรงนี้เห็นปะมันไม่ถึงเห็นไหมครับมันลงมาปุ๊บแล้วมันก็สะบัดมากิน เอส แอล แต่เราไม่โดน เอส แอล เพราะเราบอกแล้วว่าให้เราตั้งให้เหนือเส้น สองร้อย นะครับแล้วมันก็สะบัดตุ๊บลงมา ที พี เห็นไหมขั้นแรกเราก็พยายามฝึกดูนะว่าไอตัว low ตรงเนี้ยมันตี low ยังไง แรกๆเราอาจจะยังไม่ไม่ค่อยคล่องนะ ก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ ว่าตรงไหนมันใช่ตรงไหนมันไม่ใช่เห็นปะ low low ตรงนี้หลุด อันนี้หลุด low แล้วก็ทำการทำไง sell sell แล้วก็อ่า เอส แอล ที่เหนือเส้น สองร้อย แล้วก็ ที พี ที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ทำการมี low นะครับ ทำการมี low อย่างตรงนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่มันก็พอดูได้เห็นไหมใช้จินตนาการเอานะ พอมันหลุดปุ๊บ short จริงๆ เรื่อง price action พวกนี้มันจะต้อง confirm ด้วยนะนะครับ มันมีหลายอย่างนะสำหรับมือใหม่ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนได้นะครับ ที พี ที่ตรงนี้ถูกไหมมันก็ไหลลงมาปุ๊บ เห็นไหมครับไอ้เทคนิคแบบนี้นะครับ มีสอนในคอร์ส Full Time Trader ทั้งนั้นเลยนะครับครูพีชสอนไว้ในคอร์สนั้นคอร์สเดียวนะครับ แล้วอนาคตจะไม่มีคอร์สไหนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าทำคอร์สนี้ไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ รวมทั้งเทรดสั้นเทรดยาว สามารถเอาไปเทรดหุ้นก็ได้ ทองคำก็ได้ เทรด scalping ก็ได้ เทรดอะไรก็ได้เนี่ยลักษณะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย เราก็จะมองออกแล้วว่า เอ้ย เราตรงนี้ปุ๊บนะปุ๊บ เห็นปะเนี่ย เห็นปะเราก็จะคล่องเลย ซึ่ง ง่ายมาก การเทรดง่ายมาก ถ้าคุณรู้หลัก คุณจะไม่งงว่าตอนนี้ฉันต้องเทรดหน้า buy หน้า sell โอเคไหมครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะที่จะลงเรียนไอตัวคอร์ส Full Time Trader ทักไปหาแอดมินในเฟซได้นะครับ ขอรายละเอียดขอราคาโปรได้ โอเคนะครับ เป็นคอร์สเรียนใน Facebook กลุ่มปิด เรียนได้ตลอดชีพ ไม่จำกัดครั้ง ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็ลงเรียนวันนี้มีของแถมให้เข้ากลุ่มหวยเหรียญฟรีด้วยนะครับ ก็ลองไปทักขอรายละเอียดในแอดมินในแชทได้นะครับ ขอบคุณครับ